ตอนนี้ไปไหนต่อ โอ้โหพวกมึง พวกมึงไอ้ไรยำตำบอล เฮ้ยบูเซอร์ อยู่ไหนวะ โอ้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 ได้ อืมมา ไล่ฆ่าแม่งทีละตัวมึงอีก ตัวหนึ่งกูทุบทุบทุบ ทุบ นี่โดนทุบ ไอ้เวน พวกมึงนี่แน่ตามแม่งเออ เฮ้ยนี่ไงทุบแม่งเลย บ้าเอ้ยตรงไหน ค้อนเหลือเท่าไหร่ ค้อนจะพังก็เหรอ เวรกรรมค้อนซ่อมไม่ได้ครับ ไป ร้อยกว่าเมตรเหรอ โอ้โห เฮ้ยติดตามคลิปเต็มได้ใน YouTube ช่องTORGAMERครับ